ครม.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยอนุมัติเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพในช่วงปลายปีค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังเพื่อบรรเทาค่าครองชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในช่วงปลายปีนี้ค่ะโดยมุ่งช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวโดยจะเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้ถือบัตรอีก แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการการใช้จ่ายวงเงินจะครอบคลุมสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นวัตถุดิบเพื่อการเกษตรและสินค้าเพื่อการศึกษาผ่านร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดและร้านค้าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดค่ะเพื่อเพิ่มกำลังซื้อและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น รัฐบาลใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวโดยคาดว่าจะช่วยเพิ่มการบริโภคการผลิตและการลงทุนส่งผลให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเพิ่มขึ้นและทำให้ จี ดี พี ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อปีพร้อมทั้งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ